ทีเอ็มเออ นั่นแหละ ดี
พูดไลท์ครับ สีวิชั่น สีโอเคใช่ไหม
เล็ก
อ่าโอเคนะอ่ามามามาเข้าเส้นเลยครับ เข้าเส้นเลยครับ โตโมนะครับ
เอ๊ จำได้ไหมเมื่อเมื่อสักประมาณสักปีที่แล้ว ปีที่
อ่าเติมโจ๊กครับ
ไปครับดูครับดู โอ้ ไปจัดหนักๆทีเออดีอัดเข้าไปเออเบาอัดเข้าไปเอ้าแม่พลังชนครับทำสนามช้างบุกอัดเข้าไปเออไม่ไหวครับไม่ไหวแล้วครับโอ้โห
ที เค โอ จบการแข่งขันครับอันดับหนึ่งของรายการ
โอ้
อ่ะ
อีสาน Perfect Drift
จอดกลางสนามเลยครับ
สองพันสามหนึ่งได้แก่
รถแข่งจอดกลางสนามได้เลยนะครับ
โบยเซีย
แชมป์เอเร่
น อันดับสองที่พลังชนนะจ๊ะ
กูดไล ใช่จ้า
ควันมาเลยครับจุ่มแล้วมาเลยครับ โอ้โหสวยครับชิดมากครับสำหรับเอฟเฟกต์ โอ้ย โอ้ย ไปไม่เอาคะแนนไปเลยสูงอ่ะเก้าสิบกว่า
ถอยหลังน่าจะถอยแล้วนะครับตอนนี้ จบเลยครับรอบแรกที่สวยมากครับ ไม่มีอะไรครับ
ปล่อยไปแล้วฮะ เดิม คันนำครับนำได้ดีคันตามนั่นไงหมุน
ยังไม่จบดูก่อน
คันหน้ายังคันหน้ายังไปได้เรื่อยๆ
คันหน้ายังไม่รู้ตัวถ้าคันหน้าหมุนตามศูนย์ศูนย์นะครับ
คันตามเบรกเลยคันตาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่าดูก่อนถ้าเข้าเส้นคะแนนนำโด่งถ้าหมุนพะโล้ศูนย์ศูนย์เออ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 
เอ อ เอาละคันนำ
ผิดพลาดของคันตามช่วยไม่ได้กำลังจะประกาศว่านักแข่งในคลาส C และ D เตรียมตัวนะครับ เราจะบอกว่าใครเจอกับใครบ้าง การจับคู่ในรอบ battle นะครับเราจับโดยวิธีการเอาคะแนนในรอบ qualify มาจับคู่ครับ qualify อันดับหนึ่งในแต่ละคลาสมาเจออันดับต่ำสุดของแต่ละคลาสครับจับไปเรื่อยหนึ่งเจอสิบหกสองเจอสิบห้า อย่างรอบนี้จบครับคันใดคันหนึ่งหมุนก่อนคันนั้นศูนย์ครับ แต่ถ้าคันนี้คันนำเนี่ยดันหมุนตามศูนย์ศูนย์คู่นะครับ คันละคันแรกหมุนไปแล้วศูนย์อ่าถ้าคันนี้หมุนติดก็ศูนย์ศูนย์ศูนย์ แล้วก็เห็นนะครับว่ารอบซ้อมมันจริงๆผมไม่อยากจะซีเรียสอะไรมากนะนักแข่งก็ลงมาซ้อมด้วยเสื้อยืดนะครับ ชุดแข่งไม่ใส่ โซโบ แปดสิบสาม อ่ะคุณก็อยู่ในสนามนะครับต่อไปนี้คือ class battle class B
มาแล้วโอ้โหออกคู่เลย ตีเล็กนำโอ้โหสวยครับพี่หลุยพี่หลุยโยนได้ได้ใจครับอ้าวโอเคไม่เป็นไรครับพลาดทั้งคู่ ไปไป
อ่า อ้าว ถูกไหมชัวร์นะ confirm ยัง อ่าเดี๋ยวดูอ่า สองคันสุดท้ายคือ สองคันหน้าเส้นคือสองคันสุดท้ายที่จะซ้อมนะครับ
เอานะเอานะเกิดคันหลังพลาด หรือ under ขึ้นมานะ คันหน้ายังไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับยังนำได้ปกตินะครับ คันตามก็โดนระยะห่างเช่นกันนะครับ โอ้โหดูครับ ชิดมาเลยชิดมาเลยจะไปรอดไหมเรามาดู นั่นไง ดูนะเดี๋ยวยังไม่จบนะครับถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าคันนำไม่จบของ
แบ่งกันทำงานครับ
โอ้โห
แปดใช้รถคันเดียวกับนัทอุบลครับ
เฮ้ย แดง under เข้าไปนะครับในโค้งสะบัด drift แรกนะฮะ
ส่วนแรกเป็นสองสวย
แปดไม่เกิด อาการอะไร
มาเรียบร้อยครับ โอ้ พูดแบบนี้เมื่อกี้เนี่ยพี่แปดกำลังจะชนะ <laughs> มาเจอดอกนี้
ตีเล็กสตาร์ท drift ไปเอตามไปไม่มีอะไรผิดพลาดทั้งคู่ฮะ ตีเล็ก under นิดๆเอตามเข้ามา เอ้ย ยังดีทั้งคู่ ยังดีทั้งคู่ ตีเล็กยังไปได้เอก็มาเอก็เริ่มขึ้นมา ตีเล็กก็ยังดี ดูโค้งสุดท้ายว่าไง เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห
นะครับเดินไปเดินมานะครับด้วยความใหญ่ยาวอลังการมาก อ่ารองเท้าใหญ่ครับ
มาแล้วครับ
ไปแล้วครับเดี๋ยวดูครับหมายเลขสี่เจ็ดสองเก้าจะตามกันทันไหมมาแล้วมาแล้วอ้าวอ้าวยังไงยังไงยังไงบานบานแบบนั้น
พี่เบิ้มนำโอ้โห ยืดไกลเลยฮะ โอ้โห โอ้โห เอาแล้วเสียการทั้งคู่แต่ยังไปได้ฮะ
เออ ไปได้อยู่ไปได้อยู่
คันตามก็มีเสียการนิดหน่อยโอ้ยคันตาม under ยาวครับ under ยาวครับ ส่วนคันนำไปต่อได้ฮะ เอาแล้วเอาแล้ว พี่เพิ่มไปด้วยใจฮะดูฮะ โอ้โห ตามครับแบงค์ตาม เบียร์เปิดได้ดีแบงค์ก็ตามได้ดีครับ
โอ้โห เอส พี Part สวย
เอาแล้วแบงค์มี under นิดๆครับ
เจอดอกหนึ่งครับนิดหน่อย
ส่วนเบียร์เปิด angle ได้สวยยาวครับ
รอบนี้เบียร์ดีครับรอบนี้เบียร์ดีครับตั้งแต่ มาครับมาแล้วครับใกล้เคียงกันมากครับจังหวะในการไล่เข้าเข้าไหมครับสำหรับข้างหลังพยายามจะไล่เข้าครับพลิกกลับจังหวะสุดท้ายครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับวิ่งลายใกล้เคียงกันเลยครับในรอบนี้ครับไปยกขึ้นปล่อย ไปแล้วครับ สีเล็กครับคนรองเยอะครับต้องดูครับเอาใจเชียร์คนขอนแก่นหน่อย
โอ้ยเปิด angle ดีทั้งคู่ครับ
อ้าวกระดิ่งหน่อยครับรอแต่งอาการเล็กน้อยไม่เป็นไรครับยังไม่น่าเกลียดไปเรื่อยๆต่อในขณะที่คันหลังครับโอ้โหจับขาตามกันไม่อ้วน เชฟอ้วนครับที่ผิดพลาดเล็กน้อยเหมือนกันเชฟอ้วนครับเชฟอ้วนกับเมาหมัดครับแม่ แต่ว่าสีเล็กยังไปดีครับชอบครับชอบดีครับเชฟอ้วนพยายามจะไล่ตามแล้วแล้วก็จบลงไป มาดูครับออกมาก่อนอ้าวหมูเป็นไรครับ ปล่อยฟันแล้วนะครับเมื่อกี้นี้ยังไง ไม่ออกเองนะครับ บอกว่าจะฝากเขายังไงครับ เขาขาดเลยเหรอ จังหวะกระโดดตัวนี้เนี่ยนะ ตายแล้วเขาขาดครับพี่น้องที่อยู่หน้าเส้นไม่ได้ออกมาเมื่อกี้ครับในขณะที่ตายดูครับ ยาวแน่ๆครับผมว่าใส่แบบนี้โดนมีปัญหาแน่นอน แม่แต่พี่เคพยายามครับพี่เคพยายามดันเข้าไปครับนี่เดี๋ยวจังหวะพลิกกลับนี่แหละพี่เคชอบมีปัญหาถ้าว่าเดี๋ยวจังหวะ ไปมาลงนะครับ under นะครับแย่นะครับพี่เคบอกแล้วโค้งนี้เป็นปัญหาพี่เคครับแล้วก็ใส่ยาวครับถ้าว่ายังสวยงามอยู่ครับ วันนี้ครับโนยิ่งตรงยาว
เอาเข้ามาเลยครับ นนท์ครับนนท์กับแฝดครับนนท์กับแฝดโอเค เข้าเส้นเลยครับ ไปต่อเฮ้ยเออ under ดอกเดียวไม่เป็นไรไปต่อได้ต้อง drift นะ พี่โก้โอ้โหตาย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  นักทิ้งตรงนี้ under อีกหนึ่งที รอดไหมรอดไหม โอ้ย โอ้โหนั่งรอบนรถแข่งโอ้ยเอาเว้ย เอ้ยเอาเว้ย
หมดทั้งคู่
เอาเว้ย
หมดสี่เมตรกับหกเมตรครับเดี๋ยวดูครับว่าจะอยู่กันไปอย่างไรโอ้โห สวยสวย ครับ
เต็มได้ทั้งคู่ครับ
เป็นไง
เอาปรบมือ
ปรบมือดัง
ด่วนอ่ะมา
ๆต่อเลย
พร้อมครับคู่นี้
ปล่อย โอ้โหจีนครับจีนแหมเจอตึกหนักเลยครับวันนี้โอ้ยเป็นไงล่ะ
โอ้โห เอาเว้ย
สนุกแน่นอนครับพี่น้องครับสนุกสุดแสนยิ่งกว่าเที่ยวแดนเนรมิตอีกแล้ว
โอ้โห
ผ่านมา angle เท่ากันเลยครับดูเข้ามาครับแบ่งไว้แน่นอนครับแต่คงมองเห็นครับขนาดนี้ครับวัดกันตาม โอ้โห ดูเข้ามาเรื่อยๆครับโอ้โห angle คู่นี้สวยแล้วเจอ center เลยครับแล้วก็
ไปแล้ว
ครับอ้าวอ้าวพลาดพลาดออกใจ
ยิบยาวหนึ่งทีครับสำหรับ
ไปดูต่อดูต่อ
โอ้โหเร็วมากตรงนี้ทั้งคู่ครับ
นี่นะครับถ้าไม่พลาดเมื่อกี้นี่คะแนนโอ้โหสวยครับทั้งคู่เลย อันนี้ครับต้องเก็บ ต่อเนื่องแล้วก็
ตายืดได้นิดเดียวครับตายืดได้ ตรงนี้เก็บเอฟเฟกต์สวยเข้า โค้งโค้งไล่ไม่เข้าครับโค้งไล่ไม่เข้า
มาไปครับ ตอนนี้ช้างมาไว
โอ้โห
เดินต่อได้เลยนะครับในขณะนี้
ออกมาแล้ว
แลกกับคุณบอลครับ หวานเลยครับหวานเลยครับเอ็กอาร์เบาๆโอ้โห
โอ้โห
สุดยอดอ่ะ
โอ้โห
ยอดแอนเตอร์
ความเก๋าใกล้เคียงกันพี่เจเปิดไปได้ดีฮะ พี่หลุยเริ่มโดนยืดครับพี่เจเริ่มยืดแล้วฮะ
เบียดมา
พี่เจไม่เก็บท้ายนะฮะ โอ้โหพี่เจได้ความเร็ว เจเล็กเดียวนะฮะดูครับพี่หลุยโดนยืด
มีลูกศิษย์ของพี่หนึ่ง พี วันนะครับพี่หนึ่งไม่มาวันนี้ติดถ่ายละคร
พี่เจเสียด้วยยาวครับเอาดิ
อ่าพี่เจ
เอาแล้ว
ยิงแบบนี้อย่าครับอย่าอย่าเพิ่งรีบร้อนครับดูให้จบครับพี่น้องโอ้โห
โอ้โหไปดีเฮ้ย ยึกยักนิดหน่อยแต่โอ้ไป
อยากติดมาอ้าวเบียดกันต่อมาครับ เอาละครับแม่ คู่นี้ดูเหมือนกับวิ่งแล้วแบบแปลกๆทั้งคู่ครับแต่ว่ามีอยู่คันหนึ่งเสียเยอะกว่าวิ่งกลับมาครับวิ่งกลับมาที่นาทียี่สิบห้าตาหนูมาแล้ว โอ้ ที่ เค อาร์ อาร์ สิบเจ็ดนะแจ๊คด้วย เอาจริงเอาจังนะครับคุณจริงครับ ไป โอ้โหยาวเลยครับคุณวันแหม
โอ้ under ดีนะโอ้ยาวโอ้ under ยาว
โอ้โห โอ้โหเดอร์ยาวแบบโอ้ตาไม่เก่งครับ รอบเลย
ไปไป
ไม่ทันแล้วครับ
เบรกครับเบรก
ไม่ทันเขาเบรกอยู่แล้วเขาเบรกอยู่แล้วเขาโชว์อยู่เขาโชว์อยู่เขาโชว์อยู่เขาเบรกอยู่แล้วเขาโชว์
เบรก
เออเขาผ่าน
พี่หมาย สูตรนี้มาอีกแล้วอินเตอร์ใบพัดอีกแล้ว
ต่อตรง
ท่านผู้ชมดูครับมานะเนี่ย
เป็นอินเตอร์ครับ
รถวิ่งมาฝากระโปรงไม่มีรถเป็นเทอร์โบแต่อินเตอร์หายไปเห็นไหมครับ อินเตอร์ยิง สองตอนโดครับผม รับประกันว่าความร้อนไม่มหาศาลเลยตอนเนี้ย
ใช่
ถังดับเพลิงเตรียมตัวครับ
ยอดสอตอน
ยอดสตครับ
โอ้ ชิคาครับตุ้มชิคแอนเตอร์คุณคาไล่มาแล้ว
โอ้โหชิดเลยเว้ย
ดูแอนเตอร์ลงแม่ครับสุดยอด หน้านะครับไปใครจะไปต่อ ยังต้องไปครับโอ้โห
แก้วตามเข้ามาครับ
แก้วก็ดี
เอา
ดีทั้งคู่
บางซันเริ่มยืดครับแก้วก็ตามเข้ามา โอ้โห ดีทั้งคู่ครับดีทั้งคู่ครับมีระยะ
ครับ เริ่มเริ่มเริ่มยืดแล้วเริ่มยืดแล้ว บางตันนี่ดันตรงนี้
โอ้โห Let's go โอ้โห เบนเอาเว้ยเบนเอาเว้ยเบนบอกไม่ได้เว้ย
เบนเอาหมดครับ อ้าวดูครับเบนเอาหมดครับเบนจัดหนัก
เอาแล้วเอาแล้ว เบนแรกแล้วเอาเว้ย เบนตามได้ดี
เบนสวยครับตอนนี้เบนสวยครับ เบนแก้ดีครับ
โอ้โห
โอ้ยกองยางกองยางเมื่อกี้นี้ เอ็มขอนแก่นครับเจอกับเบยเซียนระยอง เต็มมาไวมากครับนี่ครับขอนแก่นตามครับระยองตาม เอ็มไม่ได้แข่งครับแต่ว่าเป็น เยอะเลยต้องหยอดชนะให้ได้ โอ้โห จบ ไป ตามตามครับนี่ตามไปแล้วครับ ตามสวยนิ่ง นิ่ง โตมาสวยๆดีครับ ดีครับยังไม่มีใครผิดพลาดครับมีแค่เรื่องของระยะเล็กน้อยครับระยะห่างมีเบรกรอจังหวะเดียวกันครับ เมื่อกี้แข่งมาไม่ค่อยดีนะครับ ผ่านมาเล็กน้อยครับเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่พลาดไม่ไม่พลาดนะครับครับก็ยังไม่พลาดครับมีเรื่องมีเรื่องของระยะเล็กน้อยอ้าวเอ๊ครับโอ้ จบอยู่แล้วครับ
แล้วก็นัดอุบลกับโก้พีโอเตรียมตัวรอนะครับแล้วก็พีทกำลังตัวขัดสุดท้าย
เรดดากอนครับเจอกับเบียร์โนวัน ไปคนละแบบคนละสไตล์ครับเสียง แล้วก็ไหลเข้ามาเรื่อยๆครับพยายามที่จะปีกเข้ามาให้ใกล้สำหรับเบียร์ครับเบียร์ครับบานไปหน่อยนะครับแม่ ดีครับ เรื่อยๆไปดีครับเบียร์ก็พยายามตามให้เข้า แต่ยังไม่มีอะไรผิดพลาดเท่าไหร่ครับจบครับแล้วก็จบลงไปครับในรอบ
โอ้โห
สวยสวยมากสวย
โอ้โหอยู่แต่ไปไปได้อยู่นะ
ไปดีไปดีพี่หลุยนี่ฝีมือว่ะ
โอ้โห ตีทีตีทีครับโอ้โหทีเดียว
ผมเป็นการเป็นการเองนะครับสำหรับสีเจ๊หมูสีพลังชน ไปแล้วครับเออสีเล็กเป็นคนหลีดครับชาวบ้านเป็นคนตาม ครับ และมีกออีกครับกอกอใส่เข้าไปเลยครับตรงนี้มีรถเกือบเสียการเล็กน้อยพลิกกลับไปโอ้จมยางไปนะครับโอ้โหทำได้ ไม่มีทางจะหนีอยู่แล้วครับไฟเบอร์ของเขาสูงมากครับสำหรับ
โอ้ช่างวาดทำได้ดี
Vision Fiber อยากไปได้ดีครับสำหรับจังหวะนักกระโดด ซ้าย ลายเข้ามาหน่อยนึงครับแล้วก็จบ
เออเสีย
ไม่เสียไม่ได้
เบนซ์เนี่ยเป็น เบนซ์เนี่ยเป็นธุรกิจบันเทิงอ่ะมาดูต่อดูต่อ พีคนำครับ คันหลังเป็นนัดอุบลแล้วนะครับรถคันเดียวกันกับแฟน under ยาวเลยครับ
จะพยายามตามนะครับพยายามตาม
นัด under ยาว
นัดพยายามตาม
นี้พยายามไม่แพ้ยากครับนัด under เลยฮะ
ไม่เข้าครับยากนะครับยากนะครับที่จะตาม
โอ้โห นัดมาดีตอนหลังโดนยืดอีก
Backward entry ครับ โอ้โห
เร็วเกินไปเรียบร้อยครับจบเลยครับแบบนี้โอ้กำลังจะบอกว่าพูดเร็วเร็วมากครับ
โอ้ ย โอ้โห เบนซ์มันไปเร็วมากอ่ะ
เออ
คือ speed แบบ
อย่ารถแดงอย่าเพิ่งไปชมมันเยอะ เอออย่าเพิ่งชมไอ้เบนเยอะดู ตอนนี้ทีเมอร์ต่อยืนเก่งแล้วอย่าหมุนนะเฮียเบนอย่าหมุนนะ
หมุนแล้วหมุนแล้ว
เอ้
เสีย
ยโอ้โหสุดยอด
เสีย โอ้โหเยอะ โอ้ย ปล่อยใจท้ายแล้วโอ้ยางครับยิงยางโอ้ย
ลงตามมา
พยายามหนีไปยังคงหนีอยู่ครับแต่ว่า
ตอนทีเบียต้องเอาคืนครับ อาเกียร์เข้ามาครับ โอเค ยังไม่มีอะไรผิดพลาดนะ เบียร์เก็บเอเปกสวยงามครับตาก็เก็บได้ตรงนี้พีทสวยงามทั้งคู่ครับ ตาเบียร์ดีฮะเข้ามาชิด ส่วนเบียร์ โอ้โหสวยครับตรงนี้ยังไง ไปได้ โต้งเข้ามาเลยครับโต้ง ตรงพวกนี้พวกนี้ได้ free run วิ่งฟรีหรือว่าเขาไม่มีคู่แข่งครับเขาได้บายครับ ได้ชนะผ่านสบายๆก็เลยขอวิ่งโชว์หน่อย
ปล่อยได้เลยครับปล่อยได้เลย
มาเลยมาเลย มาเดี๋ยวดูกันครับ โอ้โหวันนี้ขอนแก่นนี่สุดก็สุดเหมือนกันครับไปยาวๆเลย สำอางมากเลยนะครับพี่หล่อเลย